วันนี้วันเพ็ญเดือน 12 นะครับทอผู้เฒ่าพาเที่ยวมุ่งหน้าสู่จังหวัดสุโขทัยครับ เพื่อที่จะไปชมประเพณีอันยิ่งใหญ่ของพี่น้องสุโขทัยนั่นก็คือประเพณีลอยกระทง ซึ่งจังหวัดสุโขทัยก็จับถือว่าเป็นต้นตำรับของการจัดประเพณีลอยกระทงกำเนิดนางนพมาศก็เกิดที่สุโขทัยนี่แหละ เราจะไปชมกันในคืนนี้นะครับ 15 พฤศจิกายน 2567 ใช้รถไฟฟ้า 100% ครับ วันนี้น้องโลมาจะพาเที่ยว โดยออกเดินทางจากจังหวัดกาฬสินธุ์มุ่งหน้าสู่จังหวัดขอนแก่น ขอนแก่นก็จะผ่านหล่มสักเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปจังหวัดพิษณุโลกนะครับ จากพิษณุโลกถึงจะเข้าสุโขทัย ตาม Google Map ก็บอกระยะทางที่ 497 กิโลเมตรนะครับ กาฬสินธุ์สุโขทัย วันนี้วางแผนเติมพลังให้กับน้องโลมา จุดแรกก็คือที่จังหวัดขอนแก่นครับ ระยะทางจากกาฬสินธุ์ถึงขอนแก่น 80 กิโลเมตร จุดที่ 2 มุ่งหน้าสู่หล่มสักครับ เติมพลังที่ PTT Station พัดระยะทางจากขอนแก่นถึงหล่มสัก 197 กิโลเมตร ก็พอได้ครับ เพราะว่าดอลฟินตัว Standard Range นี่ก็ 410 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ จากหล่มสักก็จะมุ่งหน้าสู่พิษณุโลกนะครับ ระยะทางที่ Google Map ระบุก็คือ 130 กิโลเมตร ก็จะไปชาร์จเป็นจุดที่ 3 ครับ สุดท้ายก็จะไปที่สุโขทัยครับ จากพิษณุโลกสุโขทัย 58 กิโลเมตร ติดตามชมนะครับทอผู้เฒ่าพาเที่ยว โดยการใช้รถไฟฟ้า 100% ในการนำเที่ยวว่าจะเป็นอย่างไร แล้วก็จะพาชมประเพณีเผาเทียนเล่นไฟ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ถือว่าเป็นกำเนิดของประเพณีลอยกระทงทั่วประเทศของไทยก็ว่าได้นะครับ ไปชมด้วยกันนะครับ สภาพถนนช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในสภาพดีนะครับ เป็นถนนสายขอนแก่นโพนทองครับเส้นนี้ ขับรถรีวิวไปเรื่อยนะครับ เจอจุดสำคัญพิเศษจะรายงานให้ทราบเป็นระยะครับ ผู้เฒ่าวัยเกษียณ ไปทุกที่ที่อยากไป ในช่วงที่มีกำลังหมดกำลังคงไปไม่ได้นะครับ อันช่วงนี้ก็จะรีวิวไปเรื่อยๆ เจอภูมิประเทศ เจอเส้นทาง เจอสถานที่สำคัญ เจอร้านอาหาร ติดตามชมไปพร้อมๆกับทอผู้เฒ่าพาเที่ยวนะครับ สัญญาณไฟเขียวกระพริบแสดงว่าจะขึ้นไฟแดงก็ใช้ความระมัดระวังนะครับ ก็มีสติในการใช้รถใช้ถนนร่วมกันเคารพกฎจราจรการขับขี่ก็ปลอดภัยครับ จากที่เราผ่านมาถนนขอนแก่นโพนทองเส้นนั้นก็เข้ามาตรงนี้เป็นถนนหมายเลข 12 ที่ตัดเชื่อมต่อจากจังหวัดตากไปที่จังหวัดมุกดาหาร เป็นถนนที่เชื่อมตะวันออกตะวันตก ที่เรียกย่อๆว่าถนนอีเวกเส้นนี้แหละครับ สะดวกแล้วนะครับ พี่น้องจะเดินทางจากจังหวัดตาก ไปจังหวัดมุกดาหาร ก็ใช้ถนนหมายเลข 12 เส้นนี้ วัตถุประสงค์หลักของถนนเส้นนี้ก็คือการขนส่งสินค้าผ่านตะวันออกตะวันตกจากท่าเรือน้ำลึกเมืองดานังของเวียดนาม ผ่านมาที่ลาวบาว ออกมาที่ประเทศลาวที่สวรรณเขต เข้าประเทศไทยที่จังหวัดมุกดาหารครับ ผ่านมาที่กาฬสินธุ์ขอนแก่น เลยไปเพชรบูรณ์ พิษณุโลก สุโขทัยแล้วก็ตาก แล้วก็ออกไปที่แม่สอดนะครับ เข้าสู่เมียนมา East West Economic Corridor ตอนนี้จะเข้าสู่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ตรงเข้าไปเพื่อที่จะไปชาร์จแบตเตอรี่อยู่ที่บริษัทยนต์ไพบูลย์ยนต์ไพบูลย์ขอนแก่นก็เป็น dealer ของ BYD เลเวแชร์แล้วครับที่ชาร์จของเลเวที่ยนต์ไพบูลย์ขอนแก่นครับ ประตูเมืองครับ ข้างหน้าที่มองเห็นเด่นชัดอยู่ตรงนี้ ทางขวานี่เป็นเซ็นทรัลพลาซ่า มาถึงอำเภอชุมแพ เติมพลังคนแป๊บหนึ่งครับ
เฮ็ดเย็น
เข้าสู่เขตอำเภอคอนสารเลี้ยวไปอำเภอคอนสารก็คือไปทางฝั่งขวามือนะครับ เลี้ยวซ้ายนี่ก็จะเข้าไปที่เขื่อนจุฬาภรณ์ เราจะตรงไปครับ มุ่งหน้าสู่อำเภอหล่มสัก ตะวันโดนเมฆบังนะทำให้มืดคลึ้ม ตอนนี้ถนนก็ถูกบีบก็เป็น2ช่องจราจรแล้วนะครับ 96 กิโลเมตรถึงหล่มสักนะครับ น้องโลมาพาเที่ยวก็ใช้โหมดสปอร์ตเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ เห็นไหมแต่ว่าเทือกเขามันจะมีภูเขาหลายลูก ต้องทำเวลาครับ เลี้ยวขวาไปน้ำหนาว ก็จะมีด่านตรวจตรงนี้ครับ ดูถนนดูป่าไปพร้อมกับทอผู้เฒ่าพาเที่ยวนะครับตอนนี้ ครับถึงแล้วครับ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวไม่ได้แวะครับ เข้าสู่ด่านตรวจแห่งที่2จุดพักรถน้ำหนาวฝั่งขวามือ ป้ายเบลิ่มให้ใช้เกียร์ต่ำลง 8% ครับ ระยะทางลง 100 เมตร ลดลง 8 เมตร รีเจนเต็มที่แล้วก็เบรกช่วยครับ ชมทิวทัศน์ 1 กิโลเมตร เกิดอะไรขึ้นแถวนี้ หินร่วงหินร่วง โอ้ อันตรายมาก หน้าผาสูงชัน หินร่วงลงมายังลง 8% เหมือนเดิมครับ ถึงแล้วนี่ สะพานห้วยตองครับท่านผู้ชม เป็นสะพานเชื่อมระหว่างภูเขา ใช้เวลาขับ อยู่บนภูเขา1ชั่วโมงเต็ม ตอนนี้ลงมาแล้วครับเข้าสู่เขตอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นภาพบรรยากาศ สีของพระอาทิตย์อัสดงเรื่อยๆสวยงามเลยครับมุมนี้ ค่ำลงค่ำลงแล้วก็ค่อยๆจางหายไป นี่แหละคือภาพของพระอาทิตย์อัสดง แยกอนุสาวรีย์พ่อขุนผาเมืองครับค่ำแล้วก็มองไม่เห็นนะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือ มาถึงแล้วครับ EV Station หล่มสัก เติมพลังให้น้องโลมาหน่อย เข้าสู่เขตจังหวัดสุโขทัยแล้วครับ
ยินดีต้อนรับสู่สุโขทัย
เริ่มมีสัญลักษณ์เมืองเก่าแล้วนะครับ วงเวียนหอนาฬิกาเล็กประดับเป็นรูปกระทง
ออกจากวงเวียนไปสู่ถนนหมายเลข 12 ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 12 อีก 3 กิโลเมตร
ขอบคุณครับสิริ คุณเยี่ยมมาก สำหรับค่ำคืนนี้เราพักกันที่นี่ครับ บ้านเรือนไทยมะลิโฮมสเตย์ นี่ครับ ใกล้ๆบริเวณจัดงานลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟของจังหวัดสุโขทัยประจำปี 2567 บ้านเรือนไทยมะลิ โฮมสเตย์